คุณอาจคิดว่าการตกลงไปในหลุมดำนั้นจะง่ายเหมือนการตกลงไปในหลุมใหญ่ๆ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การจะตกลงไปในหลุมดำได้นั้น คุณต้องอาศัยทั้งโชคและความมหัศจรรย์ ยิ่งกว่านั้น ถ้าคุณกำลังดูสิ่งที่ตกลงไปในหลุมดำ คุณจะไม่เห็นมันด้วยซ้ำ ทำไมล่ะ เรามาทำความเข้าใจความมหัศจรรย์ของฟิสิกส์กันเถอะ การตกลงไปในหลุมดำนี้มันยากจริงๆ อย่างแรกเลย เพื่อให้มีโอกาสที่จะทำแบบนั้นได้ คุณจะต้องตั้งเป้าหมายที่ perfect และเริ่มต้นการเดินทางของคุณจากที่ไกลมาก มันเหมือนกับการพยายามจะยิงเป้าอันเล็กๆจากระยะไกล นั่นเป็นเพราะหลุมดำตั้งอยู่ภายในกาแล็กซีซึ่งเต็มไปด้วยวัตถุอวกาศอื่นๆ เช่น ดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และเมฆก๊าซ วัตถุเหล่านี้มีแรงโน้มถ่วงของตัวเองที่สามารถส่งผลกระทบต่อเส้นทางที่คุณต้องใช้ มันเหมือนกับว่าคุณต้องเดินผ่านห้องต่างๆ ไปอย่างระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการชนกับคนอื่น หรือถูกดึงออกนอกเส้นทางจากการเคลื่อนไหวของพวกเขา ในทำนองเดียวกัน เมื่อตกลงไปในหลุมดำ คุณจะต้องผ่านผลกระทบจากวัตถุท้องฟ้าอื่นๆ อีก เมื่อคุณเข้าไปใกล้มากขึ้น สิ่งต่างๆ จะยิ่งซับซ้อนมากขึ้นอีก การเปลี่ยนทิศทางแม้เพียงเล็กน้อย ก็ยังต้องใช้พลังงานจำนวนมหาศาลที่คุณไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ มันเหมือนการพยายามควบคุมยานอวกาศที่ไม่มีเชื้อเพลิงเหลืออยู่เลย นี่เป็นเพราะแรงโน้มถ่วงของหลุมดำนั้นรุนแรงมาก เมื่อคุณผ่านจุดที่เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ไปแล้ว มันจะไม่มีการย้อนกลับมาได้อีก คุณจะไม่สามารถควบคุมอะไรได้อีกต่อไป ตอนนี้แม้ว่าคุณจะไปถูกทางและหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางทั้งหมดมาได้ แต่ก็ยังมีสถานการณ์อันตรายรอคุณอยู่ ความร้อนและพลังงานที่รุนแรงรอบๆหลุมดำที่เรียกว่าพลาสมาจะเผาไหม้คุณเมื่อคุณเข้าไปใกล้ ดังนั้นคุณจะต้องมีการป้องกันที่แข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อ เพื่อที่จะเข้าไปใกล้มันได้ การตกลงไปในหลุมดำไม่ใช่แค่แทบจะเป็นไปไม่ได้เท่านั้น แต่ยังเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเห็นใครบางคนตกลงไปในหลุมดำทำไมล่ะ มาหาคำตอบกัน ลองนึกภาพว่าคุณนั่งอยู่ห่างไกลจากหลุมดำกำลังดูบางอย่างที่เข้าใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อสิ่งนี้สมมติว่าเป็นยานอวกาศตกลงไปในหลุมดำจะมีเรื่องแปลกประหลาด2เรื่องเกิดขึ้น เรื่องแรกสีของยานอวกาศจะเปลี่ยนไป คุณจะเห็นว่าแรงโน้มถ่วงใกล้กับหลุมดำมีความรุนแรงมหาศาลแข็งแกร่งกว่าสิ่งใดๆที่เราพบในโลกนี้ แรงโน้มถ่วงที่รุนแรงนี้ส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งรอบตัวรวมทั้งแสงด้วย ตอนนี้แสงมีคุณสมบัติที่น่าสนใจตรงที่มันนำพาพลังงานได้ แต่เมื่อแสงเข้าใกล้หลุมดำ แรงดึงดูดอันทรงพลังจะเริ่มดูดกลืนพลังงานของแสงไป เหมือนมันโดนขโมยพลังงานทำให้แสงอ่อนแอลง และคุณคงจะรู้ว่าเมื่อคุณดูพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงาม ดวงอาทิตย์จะดูเป็นสีส้มแดงอบอุ่นแบบนั้นได้อย่างไร นั่นเป็นเพราะเมื่อแสงแดดเดินผ่านชั้นบรรยากาศของเรา แสงจะกระจายและสูญเสียพลังงานที่สูงกว่าออกไปบางส่วน ซึ่งเป็นสีฟ้าและเหลือสีแดงไว้ ดังนั้นเมื่อแสงสูญเสียพลังงาน แสงจึงมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นสีแดงในสเปกตรัมของสี สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นใกล้กับหลุมดำ แสงจากยานอวกาศสูญเสียพลังงานเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงของหลุมดำ ดังนั้นยานอวกาศซึ่งในตอนแรกมีสีของตัวเองจะเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเข้าไปใกล้หลุมดำมากขึ้น ราวกับว่าหลุมดำกำลังร่ายเวทมนต์เพื่อเปลี่ยนสียานอวกาศนั่นเอง เรื่องประหลาดเรื่องที่2เกี่ยวข้องกับเวลาตามทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไป แรงโน้มถ่วงสามารถทำให้เวลาบิดเบี้ยวไปได้ และมันทำงานด้วยวิธีที่แปลกมาก เพราะจะไม่มีใครเลย ตัวคุณด้วย และคนในยานอวกาศทั้งหมดที่จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนี้สำหรับคุณซึ่งเป็นผู้สังเกตการณ์ในสถานการณ์นี้ เวลายังคงดำเนินไปตามปกติ คุณแค่นั่งดูอยู่ตรงนั้น จิบน้ำมะนาวในอวกาศ และดูการเดินทางของยานอวกาศสำหรับคนที่อยู่ในยานอวกาศ สิ่งต่างๆ ก็จะเหมือนกัน นาฬิกาของพวกเขาเดินไปตามจังหวะปกติ และดำเนินชีวิตประจำวันไปตามปกติ แต่สำหรับคุณแล้วมันคงเหมือนการดูยานอวกาศตกลงไปแบบ slow motion มันจะดูเหมือนคุณตกลงไปในหลุมดำเป็นเวลาหลายสัปดาห์หรือหลายปี คุณอาจจะอายุ 80 และยานอวกาศก็ยังอยู่ตรงนั้น ประหลาดใช่ไหมล่ะ ทีนี้ถ้าเวลาของยานอวกาศเดินช้าลง ก็หมายความว่าแสงที่ปล่อยออกมาก็ช้าลงด้วย ลองนึกภาพว่ามีใครบางคนบนยานลำนั้นเปิดและปิดไฟฉาย แต่เนื่องจากเวลาเดินช้ามาก แสงที่มาจากไฟฉายจึงเคลื่อนที่แบบ slow motion ด้วย แสงที่ปล่อยออกมาแต่ละครั้งใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะมาถึงตาคุณ คุณจะได้ดูยานอวกาศเหมือนกับว่าคุณกำลังดูวิดีโอแบบ super slow motion และเมื่อแสงใช้เวลานานกว่าจะมาถึงตาของคุณ แสงนั้นจะอ่อนลงและหรี่ลงเหมือนกับดวงดาวที่ร่วงโรย ดังนั้นเมื่อยานอวกาศเข้าใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะไม่ได้ดูแดงขึ้นเท่านั้น แต่มันจะดูมืดลงด้วย เราจึงจะเห็นยานอวกาศที่กำลังเข้าใกล้หลุมดำได้ยากขึ้นเรื่อยๆ มันจะค่อยๆจางหายไป เหมือนกับการหายไปบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาล น่าเหลือเชื่อใช่ไหม แต่นั่นเป็นสิ่งที่คุณเห็นในฐานะผู้สังเกตการณ์ แล้วคนบนยานจะเป็นยังไงล่ะ คุณจะรู้สึกอย่างไรเมื่อตกลงไปในหลุมดำจริงๆ เมื่อคุณเข้าใกล้หลุมดำมากขึ้น สิ่งประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น แรงโน้มถ่วงใกล้กับหลุมดำนั้นทรงพลังมาก จนมันยืดและบิดเบี้ยวทุกสิ่งรอบตัว ดังนั้นความแตกต่างของแรงดึงดูดระหว่างศีรษะและเท้าจึงมีความสำคัญ ความแตกต่างนี้สร้างแรงไทดัลซึ่งจะยืดร่างกายของคุณให้มีรูปร่างผอมยาว เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า spaghettification โดยพื้นฐานแล้วคุณจะยืดออกเหมือนเส้นสปาเกตตี้ การทำสปาเกตตี้อาจฟังดูน่าสนุกสำหรับคนรักพาสต้า แต่คงไม่ดีนักสำหรับนักบินอวกาศ ในขณะเดียวกันสีสันรอบตัวคุณก็เริ่มบิดเบี้ยวมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดเป็นสีสันต่างๆ เหมือนกับการนั่งรถไฟเหาะผ่านอุโมงค์สายรุ้ง มันบิดและหมุน แสงวาบและประกายไฟ เป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและน่าเหลือเชื่อ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั้นขึ้นอยู่กับประเภทของหลุมดำ อย่างแรกเรามีหลุมดำแบบทั่วไป นี่คือหลุมดำที่จะคงอยู่ตลอดไป ถ้าคุณตกลงไปในหลุมดำนี้ คุณต้องใช้เวลานานอย่างไม่น่าเชื่อกว่าจะถึงจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่คุณต้องใช้เวลาแทบนับไม่ถ้วนจึงจะไปถึงได้ คุณจึงรู้สึกเหมือนกับว่าการเดินทางของคุณจะไม่มีวันสิ้นสุด และเราก็มีหลุมดำที่ระเหย หลุมดำเหล่านี้สามารถระเหยได้เมื่อเวลาผ่านไป เนื่องจากกระบวนการที่เรียกว่ารังสีฮอว์กิงมันเหมือนก้อนน้ำแข็งที่ละลายไป หลุมดำเหล่านี้มีอายุจำกัด และโดยพื้นฐานแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะตกลงไปในนั้น เมื่อคุณเข้าไปใกล้หลุมดำที่กำลังระเหย คุณจะลอยอยู่ใกล้ขอบของมัน ซึ่งก็คือขอบฟ้าเหตุการณ์ มันเหมือนการติดอยู่หน้าทางเข้าสวนสนุกใหญ่ๆ แต่คุณรู้อะไรไหม สวนสนุกแห่งนี้กำลังหดตัวลง หลุมดำกำลังระเหย และในขณะเดียวกัน ขอบฟ้าเหตุการณ์ก็เล็กลงเรื่อยๆ คุณจึงติดอยู่ที่ขอบและรู้สึกถึงการเคลื่อนไหว แต่คุณจะอยู่ในขอบฟ้าเหตุการณ์นี้ตลอดไปและข้ามเข้าไปไม่ได้ แต่จำไว้ว่าเมื่อคุณผ่านจุดที่ไม่มีทางหวนกลับแล้ว คุณจะไม่มีทางกลับมาได้อีก คุณตีตั๋วเที่ยวเดียวเพื่อไปยังใจกลางอันลึกลับของหลุมดำ ซึ่งก็คือภาวะเอกฐาน ที่ภาวะเอกฐาน ความเข้าใจเกี่ยวกับฟิสิกส์ในปัจจุบันของเราหยุดทำงาน ดังนั้นมันจึงเหมือนการเข้าไปดูมายากล จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณไปถึงภาวะเอกฐาน มีอะไรอยู่ที่อีกด้านของหลุมดำ เราไม่รู้เลย นี่เป็นเรื่องลึกลับที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา แต่ในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะรู้ก็ได้ ดังนั้นการชื่นชมหลุมดำจากระยะที่ปลอดภัยจึงเป็นการดีที่สุด และปล่อยให้จินตนาการของคุณโลดแล่นไปกับสิ่งมหัศจรรย์อันน่าเหลือเชื่อที่พวกมันมีอยู่ อย่าลืมเก็บพาสต้าของคุณไว้ในจาน และอย่าอยู่ใกล้เครื่องทำสปาเกตตี้ระดับจักรวาลเหล่านี้